ครับสวัสดีครับพบกับผมเฮียป๊อกอีกแล้ว เรื่องเส้นอีกแล้วแม่เส้นนี่มันปัญหาเยอะจริงๆนะ สงสารคุณแม่บ้านเวลาไปตลาดเนี่ยนะไอ้เรื่องเส้นเนี่ยเลือกไม่ถูกสักทีไอ้คนขายมันก็จะขายของมันก็ไม่อธิบายหรอกเขามีเวลา แต่วันนี้ป๊อกจะมาอธิบายให้ฟังเลย ทุกวันนี้เส้นในตลาดเนี่ยเขาจะเรียกกันศัพท์ง่ายๆว่าเส้นแก้วเส้นแก้วก็คือก๋วยเตี๋ยวเส้นใหญ่เราเนี่ยนะ ส่วนใหญ่โรงงานก็คือใช้แป้งตัวเดียวกัน นะเส้นลวกเส้นผัด ต่างกันแค่เอามาตัดเล็กกับตัดใหญ่ นะถ้าตัดใหญ่ในลักษณะนี้ เขาก็ถ้าเราไปบอกตลาดว่าเอาเส้นผัดเขาก็จะแบบตัดใหญ่ให้เขาเรียกภาษาตลาดเขาเรียกริ้วใหญ่ พอเป็นเส้นลวกมันก็เส้นตัวเดียวกัน นะ คือตัดริ้วเล็ก อันนี้จะดูยังไงเพราะปัจจุบันเนี่ยมันจะกลายเป็นเส้นแก้วหมดแล้ว ก็รู้ๆกันอยู่ ให้สังเกตดีๆนะครับ อันนี้กับอันนี้นะครับ เป็นเส้น ชนิดเดียวกัน นะต่างแค่ตัดใหญ่ตัดเล็ก ส่วนผสมไม่ขออธิบายนะครับแต่อันนี้จะเป็นเส้นผัดโดยตรงให้สังเกตดีๆนะความขุ่นของเส้นเขามันจะไม่ใสเหมือนนี่เห็นไหมครับเส้นเนี่ยก็จะใสแจ๋วเลยเส้นนี้เขาจะออกขุ่นเห็นไหมครับ สีจะขุ่น เนี่ย อันเนี้ยถ้าผัดจะอร่อยเวลาผัดแล้วเส้นจะไม่เป็นก้อนถ้าอันนี้ผัด ให้เก่งแค่ไหน ยังไงก็รวมตัวเป็นก้อนยิ่งเอาไปผัดจะไปทำผัดซีอิ๊วผัดราดหน้าเนี่ยยังไงก็เป็นก้อนไม่มีทางกระจาย แต่ถ้าเส้นมันออกขุ่นๆแบบนี้แล้วมีความหนา ความหนาก็จะหนามากกว่าเส้นแก้วพวกนี้นะครับเพราะนั้นอันนี้คือจะเป็นเส้นผัดโดยตรงเพราะนั้นคุณแม่บ้านเวลาไปตลาดเลือก ให้จำข้อนี้ไว้ดีเลย แล้วจะปรุงอาหารให้สามีได้อร่อยให้คนในครอบครัวได้อร่อย นะครับ แล้วพบกันใหม่ครับสวัสดีครับ